มันแบ่งออกเป็นสองฝั่งใช่ไหม นะครับ อ่าก็คือฝั่งเดบิต ดี อาร์ แล้วก็เครดิตคือ ซี อาร์ นะครับอ่ะเวลาเราเขียนนะลูกเราก็จะเขียนอย่างนี้สินทรัพย์เพิ่ม สินทรัพย์ลด แล้วก็ หนี้สินเพิ่ม ทุนเพิ่มแล้วก็หนี้สินลด ทุนลด อันนี้เป็นฉบับย่อนะครับแล้วก็จะมีส่วนรายได้กับค่าใช้จ่ายเนาะรายได้ทำให้ทุนเพิ่มดังนั้นรายได้จะบันทึกด้านเครดิตครับ ค่าใช้จ่ายทำให้ทุนลดดังนั้นค่าใช้จ่ายจะบันทึกด้านเดบิต อ่าโอเค อันนี้เขียนเพิ่มไว้ให้ อาจารย์เขียนเพิ่มไว้ให้นะลูก อ่ะอันนี้เป็นตัวย่อเนาะทีนี้เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดตัวฉบับเต็มเมื่อกี้สักครู่ให้อย่างเช่นข้อหนึ่งลูก เรานำเงินสดมาลงทุนเราวิเคราะห์ออกมานะครับเงินสดเพิ่มนะครับเงินสดเป็นสินทรัพย์นะครับเงินสดเพิ่มส่งผลให้สินทรัพย์เพิ่มแล้วก็ เราเอามาลงทุนทุนเพิ่มนะครับทำให้ทุนเพิ่มนะอ่ะ A บวกนะครับสินทรัพย์เพิ่มบันทึกด้านไหน เดบิตนะ A บวกคือสินทรัพย์เพิ่ม บันทึกเดบิตลูก ต่อไปทุนเพิ่มลูกทุนเพิ่มบันทึกเครดิต จุดที่อาจารย์ให้พวกเราดูก็คือจำนวนเงินเดบิต ห้าหมื่น จำนวนเงินเครดิต ห้าหมื่น เห็นไหมจำนวนเงินเท่ากัน ดังนั้นเวลาเราไปบันทึกบัญชีนะลูกเราจะบันทึกบัญชีว่าเงินสด ห้าหมื่น บาทบันทึกด้านเดบิตนะครับ ทุน ห้าหมื่น บาทบันทึกด้านเครดิตนะครับ อ่า เราจะเอาบัญชีทุนเนี่ยไปบันทึกด้านเครดิต ห้าหมื่น บาทเห็นไหม อ่ะต่อมาครับตัวอย่างข้อสอง สินทรัพย์เพิ่มเดบิตครับ สินทรัพย์ลดเครดิตครับ แสดงว่าโจทย์ข้อที่สองครับซื้อเครื่องตกแต่งเป็นเงินสดนะครับ เครื่องตกแต่งเพิ่มเห็นไหมเครื่องตกแต่ง เป็นสินทรัพย์ครับดังนั้นสินทรัพย์เพิ่มบันทึกด้านเดบิตดังนั้นเราจะบันทึกเครื่องตกแต่ง สี่พัน บาทที่ด้าน เดบิตนะครับและเราก็จะบันทึกบัญชีเงินสดนะครับ สี่พัน บาทนะครับเงินสดเป็นสินทรัพย์เนาะสินทรัพย์ลดบันทึกด้านเครดิต ดังนั้นบัญชีเงินสดนะครับเราจะบันทึกบัญชี สี่พัน บาทที่ด้านเครดิตเห็นไหมครับ เดบิตและเครดิตจำนวนเงินจะเท่ากัน ทีนี้ จุดสังเกตอีกจุดสังเกตหนึ่งซึ่งอาจารย์จะบอกพวกเราไว้ก่อนนะครับว่า ในการวิเคราะห์รายการค้าของเราเนี่ยจะต้องเป็นเดบิตและเครดิตเสมอ คำว่าจะต้องเป็นเดบิตและเครดิตเสมอก็คือ ในหนึ่งข้อมันจะไม่มีเดเด ถ้ามันขึ้นว่าเดเดแสดงว่าเราวิเคราะห์ผิด นะครับ อาจารย์ที่ศูนย์สามารถสาดน้ำกรดใส่เด็กได้เลยนะครับเด็กคนไหนวิเคราะห์ผิดสาดน้ำกรดใส่เด็ก <laughs> โอ้ยังโหดนะครับล้อเล่นล้อเล่นนะครับ ถ้าเราวิเคราะห์ออกมาเป็นเดเดแสดงว่าคุณวิเคราะห์ผิด นะครับถ้าคุณวิเคราะห์ออกมาเป็น เค เค เครดิตเครดิตแสดงว่าคุณวิเคราะห์ ผิดเพราะเราจะต้องวิเคราะห์ออกมาแล้วได้เดบิตและเครดิตเสมอในทุกข้อ ในหนึ่งข้อมันจะมีทั้งเดบิตและเครดิตจะไม่มีเดล้วนหรือเคล้วน โอเคไหม อ่ะและที่สำคัญด้านเดบิตและด้านเครดิตจำนวนเงินต้องเท่ากันจำไว้แค่นี้ เดบิตและเครดิตจำนวนเงินต้องเท่ากันถ้าด้านเดบิต ห้าหมื่น ด้านเครดิตก็ต้องเป็น ห้าหมื่น มันจะมาแบบอีกด้าน ห้าหมื่น อีกด้าน สี่หมื่นแปดพัน ไม่ได้ มันผิดธรรมชาติต้องเป็นเดเท่าไหร่ เค เท่านั้นถ้าเดสามร้อย เค ก็ต้องเป็นสามร้อยโอเคไหม อ่ะและทุกข้อต้องมีและทั้งเดและเค เดบิตและเครดิตในข้อนั้นๆจะไม่มีเดเดจะไม่มีเคเคที่อาจารย์ย้ำมาสามสิบแปดรอบแล้ว อยากให้พวกเราฟังแล้วก็จำไว้ ฟังจำและนำไปใช้มันถูกต้อง เดเดไม่มีแสดงว่าทำผิด เค เค ไม่มีแสดงว่าทำผิดต้องเป็นเดบิตและเครดิตต้องเป็นเดบิตและเครดิตและที่สำคัญจำนวนเงินต้องเท่ากันโอเคไหมที่สำคัญจำนวนเงินต้องเท่ากันอาจารย์เน้นย้ำทุกรอบเน้นย้ำทุกรุ่นแล้วก็ทำข้อสอบผิดทุกรอบและทุกรุ่น ครูจะบ้าตาย มันท้อแท้นะจะบอกเลยนะ บางทีครูก็ไปร้องไห้กับพระ หลวงพ่อเจ้าขา นะ ช่วยมีเวลาสักหน่อยได้ไหมลูกนี้อาภัพอับโชคเหลือใจ สอนเด็กที่ไรโอ้โห ไม่ได้ดังใจสักทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูรุ่นนี้นะ รุ่นนี้ต้องแจ่มแจ่มกว่าเดิมนะครับอ่ะโอเคครับเรามาดูข้อที่สี่ ข้อที่สี่โจทย์บอกว่าซื้อเครื่องใช้สำนักงานเป็นเงินเชื่อ ซื้อเครื่องใช้ครับเราได้เครื่องใช้ครับสินทรัพย์เพิ่ม เราซื้อเป็นเงินเชื่อครับแสดงว่าเราซื้อแล้วเราไม่จ่ายเงินเราเลยมีหนี้สินเพิ่มสินทรัพย์เพิ่มครับบันทึกด้านเดบิต หนี้สินเพิ่มครับไปดูครับ หนี้สินเพิ่มบันทึกด้านเครดิตเห็นตรงหัวแดงๆไหมลูกเห็นเครดิตตรงหัวแดงๆไหม หนี้สินเพิ่มเห็นไหมหนี้สินเพิ่มบันทึกด้านเครดิตอ่ะแสดงว่าในการวิเคราะห์ของเราข้อนี้มีทั้ง D และ K น่าจะถูกถูกต้องไหมจำนวนเงินเท่ากันถูกโอเค ดังนั้นครับวิเออไม่ใช่ครับดังนั้นข้อนี้ครับบัญชีเครื่องใช้สำนักงานจะไปบันทึกที่ช่องเดบิต สามพัน บาท เจ้าหนี้การค้าจะไปบันทึกที่ช่องเครดิต สามพัน บาทโอเคไหม อ่า โอเคไม่โอเคไม่รู้แต่แต่วิเคราะห์ได้แบบนี้ก่อน นะครับเดี๋ยวตอนเราไปบันทึกบัญชีอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อ่ะเงินสดครับกู้เงินจากธนาคารนะครับกู้เงินจากธนาคารไปกู้เงินจากธนาคารครับกิจการก็จะได้เงินสดเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น บาทนะครับเงินสดทำให้สินทรัพย์เพิ่มทีนี้เงินที่เรากู้มาเนี่ยเรากู้มาจากธนาคารซึ่งธนาคารก็เป็นเจ้าหนี้เราดังนั้นเราก็เลยมีหนี้สินเพิ่มนะครับอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับสินทรัพย์เพิ่มบันทึกด้านเดบิตครับหนี้สินเพิ่มบันทึกด้านเครดิตแสดงว่าข้อวันที่ห้าเราจะบันทึกเงินสด หนึ่งหมื่น บาทที่ช่อง เดบิตเราจะบันทึกเจ้าหนี้ หนึ่งหมื่น บาทที่ช่องเครดิตนะครับสำโลโอเคไหมโลก ทำความเข้าใจ แล้วเรียบร้อยอ่าโอเค ต่อมาวันที่สิบครับ นี่ถ้าครูวิเคราะห์ออกมาเป็น D D K K นี่ครูอายเลยนะเพราะว่า <laughs> เออเนี่ยลุ้นอยู่เนี่ยตายแล้วจะเป็นจะเป็นเอ๊ะเผื่อเป็นวิเคราะห์ผิดข้อไหนหรือเปล่าวันที่สิบครับรับรายได้ค่าบริการ ห้าพัน เรารับเงินสดเราเพิ่มขึ้น ห้าพัน บาทนะครับเรารับเงินมาจากอะไรโลกมาจากรายได้การบริการนะครับดังนั้นรายได้เราก็จะเพิ่มขึ้นรายได้ทำให้ทุนเพิ่มครับสินทรัพย์เพิ่มบันทึกด้านเดบิตครับ ทุนเพิ่มอ่ะย้อนกลับไปดูครับทุนเพิ่มบันทึกด้านเครดิตแสดงว่ารายการนี้นะครับเราจะบันทึกบัญชีเงินสด เพิ่มขึ้น ห้าพัน บาทที่ช่องด้านเดบิตเราจะบันทึกบัญชีรายได้ ห้าพัน บาทที่ช่องด้านเครดิตโอเคไหม อ่านะครับต่อไปวันที่สิบสี่ครับ วันที่สิบสี่ครับเราส่งบิลเก็บเงินนะแต่ยังไม่ได้รับเงิน นะครับตามบิลนั้น นะครับดังนั้นครับเราส่งบิลเก็บเงินนะครับแล้วลูกค้ายังไม่จ่ายดังนั้นลูกค้าก็จะกลายเป็นลูกหนี้ลูกหนี้เป็นสินทรัพย์ครับเรามีลูกหนี้เพิ่มสินทรัพย์เราเลยเพิ่มขึ้นสินทรัพย์ของเราเพิ่มขึ้นจากอะไรลูก ลูกหนี้เราเพิ่มจากอะไรลูกจากการที่เราไปให้บริการเขาเราเลยมีรายได้เพิ่มขึ้นรายได้ทำให้ทุนเพิ่มดังนั้นข้อนี้ครับสินทรัพย์เพิ่มบันทึกด้านเดบิตทุนเพิ่มบันทึกด้าน เครดิตครับอ่ะไม่ใช่ย้อนกลับไปดูครับสินทรัพย์เพิ่มบันทึกด้านเดบิตนะครับส่วนทุนเพิ่มบันทึกด้านเครดิตอ่ะย้อนกลับมาครับ จากข้อนี้นะครับเราก็จะบันทึกบัญชีลูกหนี้ หนึ่งพัน บาทที่ช่องเดบิตและเราก็จะบันทึกบัญชีรายได้ หนึ่งพัน บาทที่ช่องด้านเครดิตโอเคนะครับ อ่ะเรามีเวลาเหลือไม่มากนะครับเดี๋ยวอีก สามสี่ ข้อ มากำหนดเดบิตเครดิต ต่อมาครับจ่ายค่ารับรองครับผมเราจ่ายค่ารับรองครับเงินสดเราลดลงนะครับเงินสดทำให้สินทรัพย์ลดลง นะครับค่ารับรองเป็นค่าใช้จ่ายครับค่าใช้จ่ายทำให้ทุนลดลงนะครับสินทรัพย์ลดบันทึกด้านเครดิตครับทุนลดบันทึกด้านเดบิตครับอ่ะไม่เชื่อไปดูครับ สินทรัพย์ลดนะครับบันทึกด้านเครดิตนะครับส่วนทุนลดบันทึกด้านเดบิตแสดงว่าข้อนี้นะครับเราจะบันทึกบัญชีโดย บัญชีเงินสดนะครับห้าร้อยบาทบันทึกด้านเครดิตนะครับแล้วก็บัญชีค่ารับรองนะครับห้าร้อยบาทเราจะบันทึกที่ด้านเดบิตโอเคนะครับ อ่า ต่อมาวันที่ยี่สิบสี่ครับ เรารับชำระหนี้จากจากสุดสวยเรารับครับผมเรารับเราก็จะได้เงินสดเพิ่มขึ้นห้าร้อยบาท นะครับเงินสดเป็นสินทรัพย์ครับสินทรัพย์เพิ่ม นะครับเรารับเงินมาจาก สุดสวยสุดสวยเป็นลูกหนี้ครับดังนั้นลูกหนี้จะลดลงลูกหนี้เป็นสินทรัพย์ครับสินทรัพย์ลดลงสินทรัพย์เพิ่มบันทึกด้านเดบิตครับสินทรัพย์ลดบันทึกด้านเครดิตแสดงว่าข้อนี้นะครับวันที่ยี่สิบสี่เราจะบันทึกบัญชีเงินสดห้าร้อยบาทที่ด้านเดบิตนะครับและเราก็จะ บันทึกบัญชีลูกหนี้การค้าห้าร้อยบาทที่ด้านเครดิตนะครับเห็นไหมครับในหนึ่งข้อจะมีทั้งเดบิตและเครดิตในหนึ่งข้อจำนวนเงินด้านเดบิตและเครดิตจะมีจำนวนเงินที่มันเท่ากันและในหนึ่งข้อจะมีชื่อบัญชีที่เกี่ยวข้องเกินมากกว่าสองบัญชีขึ้นไปนะครับวิเคราะห์ออกมาแล้วเป็นบัญชีเดียวไม่ได้เราไม่ได้เรียกระบบบัญชีเดียวนะครับคือระบบบัญชีคู่ นะครับอ่ะต่อมาที่ยี่สิบห้าครับ จ่ายเงินสดชำระหนี้นะครับจ่ายเงินสดชำระหนี้เงินเราก็จะลดลงนะครับเงินลดลงเงินสดเป็นสินทรัพย์นะครับดังนั้นสินทรัพย์ลดลง สามพัน บาทนะครับเราจ่ายเงินให้กับเจ้าหนี้ดังนั้นยอดเจ้าหนี้จะลดลงนะครับยอดเจ้าหนี้ลดลง คือหนี้สินลดลงสินทรัพย์ลดครับบันทึกด้านเครดิตครับหนี้สินลดครับบันทึกด้านเดบิตอ่ะย้อนกลับไปดูครับสินทรัพย์ลดนะครับ สินทรัพย์ลดจะบันทึกด้านเดบิต A ลบเห็นไหมลูกด้านขวา A ลบบันทึกด้านเครดิตนะครับแล้วก็ หนี้สินลดบันทึกด้านเดบิตนะครับ โอเคต่อไปข้อสุดท้ายครับ อ๋อจากเมื่อสักครู่นะครับการจ่ายเงินชำระหนี้เนี่ยนะครับเราจะบันทึกบัญชีเงินสดนะครับเราจะบันทึกบัญชี เงินสดนะครับ สามพัน บาทที่ช่องด้านเครดิตและเราจะบันทึกบัญชีเจ้าหนี้ สามพัน บาทที่ช่องด้านเดบิตนะครับ อ่าโอเคนะครับผม ต่อไปข้อสุดท้ายครับผม เราจ่ายค่าสาธารณูปโภคเนาะเราจ่ายเป็นเงินครับเงินสดลดลงนะครับบันทึกด้านเครดิตเพราะว่าสินทรัพย์ลดบันทึกด้านเครดิต ค่าสาธารณูปโภคเป็นค่าใช้จ่ายครับค่าใช้จ่ายทำให้ทุนลดทุนลดบันทึกด้าน เดบิตแสดงว่าการจ่ายค่าไฟ นะครับหรือค่าสาธารณูปโภคนี้นะครับเราจะบันทึกบัญชีเงินสดนะครับแปดร้อยห้าสิบบาทที่ด้านเครดิตนะครับและเราก็จะบันทึกค่าสาธารณูปโภคนะครับแปดร้อยห้าสิบบาทที่ด้านเดบิตโอเคนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ